สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับสาวสกลคนบ้านๆ ผู้เก่าอีกแล้วเด้อจ้า มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาซ้ำค่ำจ้า เพราะว่าเลิกงานค่ำเนาะ ก็เลยได้กินข้าวแลงกับพี่กับน้องคือเก่าจ้ะ แต่ว่าจั่งใดกะ ถ้าสาวสกลมาค่ำมาเร็วมาตะเว็นจั่งใดกะ เบิ่งสาวสกลให้กำลังใจสาวสกลไปเรื่อยๆ เด้อจ้า มื้อนี้สาวสกลพาพี่น้องกินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้า นั่นแน่ <laughs> สาวสกลเฮ็ดเองเด้อจ้ะ กลับมาจากที่ทำงานกะมาเฮ็ดน้ำปลาแดกเนาะ น้ำปลาร้าซาวเฮานี่แหละ ปรุงเด้อจ้ะ สาวสกลปรุงรสเรียบร้อย แล้วกะใส่หอมแดงลงไปนำเนาะพี่น้อง นี่ได้มาเป็นหม้อเด้อ สาวสกลจะราดแล้วเด้อจ้า เครื่องเคียงก็มีกุ้งจ้ะ ซื้อกุ้งมาแล้วกะเอามาลวก แล้วก็มีหน่อไม้นำเด้อ มีผักกาดจองจ้า แล้วกะมีต้นหอมนำ ตัดเลี่ยนจักหน้อยเนาะ บู๊ย นี่นัวๆ เลยจ้า ขอหอมแดงใส่เนี่ย ทำเองกินเองนะจ๊ะ บ่ได้ซื้อเขาเด้อจ้ะ เฮ็ดเอง อุปกรณ์เขามีอยู่แล้วเนาะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่อุปกรณ์สิ เขาเรียกว่าอะไรอะ นั่นล่ะ <laughs> คิดยากหลาย นี่ใส่พริกป่นเนาะ อุ้ย มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเด้อจ้า กลิ่นหอมๆ ค่อยๆ เนาะ ถ้ามันบ่เผ็ดเราจั่งเติมเนาะ ว้าว หอมๆ โอ้ย สาวสกลขอเอากุ้งไปคลุกกับน้ำปลาร้าอันทรงเครื่องของเรา โอ้ย กลืนน้ำลายนำพี่น้องเอ้ย ขอใส่น้ำพริกอีกเลยเด้อ เป็นอะไรแท้ อุ้ย พี่น้องหอม มาเด้อจ้ะ กินนำสาวสกลเด้อ หวาน หวานผงชูรส อร่อย อร่อย โอ้ย ข้าวปุ้นก็ได้เนาะ อ่าฮะ แซ่บอะ ขอซดน้ำอีกก่อน นัว ใช้มือก่อน ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อ กุ้ง แซ่บ อาหารจานเดียวเนาะ อาหารจานเดียวของสาวสกล กุ้งหวานๆ เลยอะ สาวสกลตั้งใจเอาหัวมันไว้ มันมีมันกุ้งไง แซ่บ ตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ สาวสกลพาพี่น้องมากินอาหารจานเดียวเนาะจ้ะ มื้อนี้ <laughs> อาหารจานเดียวของสาวสกลคือข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเนาะ ใส่กุ้ง กุ้งต้ม กุ้งสด แต่ว่าลวกต้มเนาะพี่น้อง แซ่บๆ เลยจ้ะ โอ้ อิ่มแซ่บแฮงพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่ติดตามรับชมสาวสกล เดี๋ยวมาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สาวสกลสิพากินหยัง รบกวนติดตามสาวสกลไปเรื่อยๆ เลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสกลลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย